แม่ใหญ่เมา <laughs> สบายดีพี่น้อง สบายดี FC ทุกคน ตอนนี้ มาซอยงานอยู่อัน เฮือนน้าบ่าว
เออ
เฮือนน้าบ่าวอ้อมเนาะแจกข้าวเพิ่นมื้อนี้พี่น้อง
สบายดีสบายดี FC คน
ยังเอายัง ทอดบ่ทอด
ทอดไปล้าง
เอาตัวเองใส่ผักป้าให้ดู ไข่มดแดง ไว้แล้วเนาะป้าไข่มดแดงเนาะหายากเนาะ
ไข่มดแดงอยู่ไส
นี่ บ่ได้เลี้ยง ไข่ไม่ได้มดแดง
ขัวหรือก้อย
ก็
นึกว่าขัวว่าสิเอามายิบกิน ป้าไข่มดแดงได้จังสั่งเรือ
ไข่มดแดงป้า
แซ่บนะ
ก้อยไข่มดแดงพี่น้อง
แซ่บบ่เฮ้ย
แซ่บเว้ย
หวานแป้งนัว
ยอด
หวานแป้งนัวค่ะ
แต่อยากจิบอยู่ได้สิเดี๋ยวจะทำแซ่บบ่เฮ้ย
เอา
ไข่มดแดงมา
ซิมดูป้า เจ้าสิว่าคือเฮาอยู่บ่เฮาน่ะอยากหวานแป้งนัวเฮา
ป้าก็อดบ่ได้อีกเลย อดไม่ได้แล้วเราว่าอยากซีม
เริ่มฮ้อนอีกแล้วเนาะ
มาสวยงามพี่น้องเอ้ย
ใส่ผักบ่ได้เด้อ
ซิมค่ะป้า
กินไข่มดแดงพี่น้อง
ป้า
ซิมกับซิมตอนเดียว
ขัวก่อนถึงมาก้อยนะมันแซ่บแซ่บ
ไข่มดแดงแหละ
ย่อขึ้นมาซิมดีๆนี้ ซิมอ้าวซิม
ไข่มดแดงบ้านเฮาพี่น้องไข่มดแดงสปปลาวเครื่องตึงเครื่องมัน แซ่บ
ซิมด้วยบัดนี้เจ้าว่าแนวใด
บ่ได้ไปกินบ่เสือ
เจ้าว่าแนวใดแซ่บอยู่ฮะ
นัวก็ไปก็
มันนัวแห้ง
มันนัว <laughs> เฮายังว่าหวานแป้งนัวเฮายังว่า
มันนัวแห้งจะไปบ่อยเลย
มันนัวแฮง
มันสิเป็นกระตุก
มันคือนัวชัดเจนเลย
ปาดใส่ถุงยาง
นัวติดริมปากริมซบเลย
เออกระตุก
แม่นบ่
เหม็นเหม็น คันกระตุกเฮาบ่เป็น
ความนัวบ่ปานี่ไผพี่น้อง นัวจะติดปากพี่น้อง
สงสัยเป็นนัวโหล
ความแซ่บ
เจ้าว่าเจ้าจ่อยบ่เนาะถ้าเจ้าจ่อยอย่าเอาแหน่เลย หวานจุดติดซบ
น้ำหอมขาวหน่อยเด้อน้ำอบนะเออ ปาดถุงยางเนาะเออปาด
บริเวณทางใน
เอารถเอื้อง
เป็นของไผเนาะที่หยาใหญ่แท้
จะเอสวัสดีค่ะ ยังบ่แตกวงอันนี้แต่เศร้าๆผู้ แต่เศร้าๆผู้วงนี่นะ
ย่างกระบดพี่น้องเอ้ยเดี๋ยวแต่กระโตกเป่านี่นะนี่นะนี่
ซุปไข่มดแดงน่ะพ่อแล้วบ่แม่นซับจอย
ฮะ ใคร
น่ะ
แม่ใหญ่ลินเซิร์ฟ
เออขน้อยนี่แหละสุกไข่มดแดงนะ
แม่ใหญ่วินเซิร์ฟนี่บ่ซะ
แม่น
ลินเซิร์ฟนี่บ่ซะ ป้าว่าแล้วว่าหวานโคตรหวาน
มันจะจิตใจ หวานยังเฮ้ย
นัวบ่ปานนี้ไผล่ะ
นัวบ่ป้านี่
โอ้ยเฮาหมักนัวแก่เด้อ
มันเฮาบ่แม่นนัวแก่เนาะป้าเนาะ นัวเลี้ยงเนาะ
คือมันกินมาไข่มดแดง
แม่พาแบบ
เอาทางแม่ใหญ่อัน วันซีมบัดนี้
ซีมไข่มดแดงพี่น้อง
ซีมดูป้า
ได้มีแต่พวกสลดรวยๆบ่มาต่อยกัน
แซ่บพอได้กินสำหรับข่อย
นะวันนี้กินสำหรับข่อย
เอาไปหมักโหลดนั่นดิ
ให้ก่อย
เอานี่
กันเนาะ แซ่บพี่น้องแซ่บ
ป้าแต่เราว่าหวานบ่ปานนีไผแล้ว เอาถ้วยอีหยังกับถ้วยอีหยังอันนี้ อีหยังอันนั้นน่ะหำบ่
บีมันน่ะ เปล่าบี
บีหยังคือสิแนวนั้นป้า อุ๊ย
บี
ไม่ยังอ่ะนะ
บีแต่ว่า
บ่แม่นบ่แม่นอันนั้นดากมัน
จัก
บอก
กดมัน
ผู้ขี้ยุ่งเนี่ย
เออ ยาบ่อยแม่นแล้วเว้ย
อันนี้บริเวณเฮือนครัว
ไปนำบ่ได้เลย ก็บอกเขาแล้วเขาว่าไปเลยคือเราถูกนี่เอาไปจูดบัดมือนะกระดูกกระทะ
เด้ได้มาเลย
อันนี้บริเวณทางนอก บริเวณด้านนอกพี่น้อง มีวงหยังเนี่ยเนาะมื้อนี้ วงกะหลอกวงไฮโล วงหยังตัวนี้ อันนี้นะผู้เสิร์ฟ
สบายดีพี่น้องเออเด็กเสิร์ฟได้เนี่ย
เด็กเสิร์ฟบ่
เก็บทั้งเสร็จ หม่องเดียวจบที่เดียว
<laughs> ใครอยู่ต้องหุ่นใหญ่ โอ้ น้ำมะพร้าวหอมมาแล้ว เติมแม่กำลัง
โอ้ย บ่ไหวแล้ว
น้าบ่าวมื้อนี้เพิ่นมาซอยงาน เพิ่นว่าทั้งเสิร์ฟ ทั้งเก็บ ทั้งเช็ดโต๊ะว่านะ
สองสามมื้อนี่ก็ยังบ่ทันได้นอนต่ออีก เดี๋ยวพุธพฤหัสไปอีก
มื้อใดแจกอยู่พุ้นน่ะ
พุธพฤหัส
นี่ละพาย บ่เห็นตั้งนาน ไม่เห็นตั้งนาน หายไปไหนมา
หายไปขายบักสาลีพี่น้องเอ้ย จะเอาบักสาลีหากะมา มาเด้อพี่น้องเอ้ย กินข้าวเด้อ
น้องหญิงก็ไปหาเงินแหละ ไปทำงานแหละ
ทำงานแล้วก็ได้ 6 เดือน
ไปเฮ็ดงานหยังก็
งานขายเตี๋ยว
เออ
วันละ 400 บาท
โอ้
บ้านเช่าเขาซื้อ
บ้านเช่าเขาซื้อพี่น้อง น้องกิ่งไปเฮ็ดงานแหละ โอ้ย ดำนาสิบ่ได้ดำผู้เดียวบ่เนาะบัดนี้เนาะ
จ้างเอาแล้วก็มีเงิน
ใครคือแซวค่ะ ทางนั้นขับรถพ่วงมาขายน้ำเย็น
ขายเตี๋ยวพร้อมเนาะ
แม่นบ่ ป้าโธ่ รถพ่วงตัวนี้คุ้มค่าหรือเตี๋ยวก็มี
แม่นบ่ เห็นอยู่เช้าเห็นมากก็พอ ไปแล้ว นั่นก็พอปะ เสียบ่เนาะ
นั่งลงแม่นะบ่าว บ่าว นั่งลง ยืนยังเกาะ ผ้าไปเหน็บใส่ยังถุงนะ สกปรก เนี่ยสกปรก
<laughs>
เนี่ยเสร็จเตอร์ไปยัดแถวถุง
เอาเวลาไว้อยู่ค่ะมันหายบ่อยเลยเป็นอย่างนี้
ตัวนี้บ่เบิด
ออกมามุมนี่บัดมีแต่ชมรมผู้สาวปากแดง
ปากแดงดอก ปากแดงๆ หน้าดำๆ บ่
สบายดีพี่น้อง เที่ยวมาร่วมกัน
สบายดีพี่น้อง
สบายดีพี่น้องเอ้ย ชมรมปากแดง
ปากแดง
ชมรมปากแดงบอก
เคี่ยวสามัคคีกัน
เออ เคี่ยวสามัคคี
เคี่ยวหมากพี่น้อง เคี่ยวหมาก
มื้อนี้นั่นแหละ เคี่ยวสามัคคีละมื้อนี้นะ มือใหม่นะบ่ได้สามัคคีกันดอก
เออ พบพ้อกันนั่น ปะคุยกันกับตอนนี้แล้วเนาะ ตอนมีงาน
ตอนงาน
แต่คนแต่กี้นั่น 30 ปีคืนหลัง มีงานบ่มีงานเขาไปเล่นนำกันได้ คุมื้อนี้บ่มีเวลาไปเล่นนำกัน
บ่มีหลาย คันสิไปเล่นนำกันน่ะ แบกหลามาพร้อม
แต่เก่านะเขามีเวลาเล่นนำกันเนาะ คุมื้อนี้บ่มี
ห่อยา ผู้สาวน่ะห่อยา
เฮาก็แบกหลา แบกหลา คำหมากเลย เฮาก็
สู้เฮ้ย เฮ้ย สู้เฮาไป คันไปตำข้าวก็หาบตั้งแต่บ้านไปตำอยู่นาพุ้น
ฟัง คนตะกี้น่ะคือว่าเล่นนำกันก็คือว่าบ่ได้นานค่ำเนาะ อันนี้จนบ่มีเวลาเล่นค่ำเลย
มันค่ำไว
นะ เล่นน้ำแล้ว
ตะกี้เล่นนำกันจนเมื่อยเลย
ปาหลาแล้วก็ลงเล่นน้ำ แต่กี้บ่มีเวลา คันสิไปแต่กะโตบัดพ่อแม่ให้ เวียกเฮือนบ่ได้
ไอ้ตีไปปานะน้องหน้าพ่อเฒ่ากำ แต่ว่าลาเต็งหนึ่งไอ้ผู้ป่วย
บีม บีม เอาตังค์มาบีม
เข็นบ่เข็นก็แบกไปตลอด
ไปนะบทโฮมนะบทโฮมมัน
เย็นอยู่เนาะ หม่องนี้เนาะ สาวแพงเฮ็ดเวียกอยู่ในละฮ้อนอีหลีลอ ออกมานี่ไคแน่ อยู่ในน่ะฮ้อนๆ เฮาออกมา เฮาสิซอกเอาเราออกมา เพราะว่าเย็น คนกับผู้มา ผู้เมือ ผู้เมือ ผู้มา พี่น้องเอ้ย งานแจกมันบ่คืองานนั้น ตอนนั้น งานศพเนาะ งานศพนี่สิมาตั้งแต่เช้า แล้วก็สิมารวมตัวกัน จนเอาอันศพลงป่าเนาะ วางศพแล้ว แล้วก็แตกหนีไผมัน อันนี้นะ
ผู้เฒ่านี่ถ้าเขาพามุงคุณซะก่อน
ถ้าเขาพามุงคุณเมือแล้วก็มาอีก
ถ้าเขาพามุงคุณ
ถ้าเขาพามุงคุณ บ่ก็สิเมือก็หลานเอาข้าวปุ้นมาให้ได้อีมา เอาข้าวปุ้นมาให้ เอามาให้ผู้นั้นกิน มา แล้วมาบ่เอาข้าวปุ้นมาให้ก็บ่เมือซ้ำดอก มาเอาข้าวปุ้นมาให้ซะ ก็เลยบ่อยากปะไว้ แล้วก็เอาเมือส่ง
โอเค พี่น้อง สาวแพงก็สิขอจบคลิปกันเด้อ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามแน่เด้อพี่น้อง สวัสดี รอชมคลิปหน้าพี่น้อง